สวัสดีครับ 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 มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับผม เวลาเก่าเวลาเดิมครับผม กินแล้วก็นอน มื้อนี้ได้ไปตลาดได้ปลาหมึกมาครับ ครับผม มาตำครับ ตำใส่บักกอก ได้บักกอกมาเนี่ยนะครับ บักกอกเบิ่งนะครับ โชว์บักกอกยังบ่ได้โชว์แบบนี้ ปลาหมึกคือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะ ว่าน้ำกอก ตอนบักกอก ไหนบักกอกไม่เสร็จละ นี่ได้บักกอกอ่อนมา ปลาหมึกนะครับ อุ้ย ปลาหมึกอาร์เจนตินาว่าซั่น ปลาหมึกนำเข้า อู้ ว่าจะได้ปลาหมึกกัน กระสือมาก็บ่ได้ กระสือทันได้ขึ้น โอ้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ จักหนาว จักฝน จักหยัง จูมือพัทยานี่ มา มาพี่น้อง มาครับผม มาครับ มากินนำกันครับ มาครับ เชิญครับผม เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจักหน่อยพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นดองครับ เส้นแบบเพิ่นหมักไว้นะครับ เส้นแบบบ่หมักเด้ มันสิมีสองอันเด้ครับ ข้าวปุ้นนี่ เพิ่นมันสิมีกลิ่น กลิ่นตุ๊ๆ มา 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 ตากล้อง มาเร็ว มาเด้อ ตากล้องเด้อ ตากล้องมาอยากนำ ตากล้อง ไว้ บักกอกนะพี่น้อง เอาเก๊กฮวยมาเนี่ย ดื่มน้ำเก๊กฮวยพี่น้องเอ้ย มันลืมหยัง ระวังเด้อ แซ่บเนาะ ไปเปิดน้ำเก๊กฮวยกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่น ดังบักดีอะ โอ้ย แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ เอ้ย อยากเปิดเก๊กฮวยเนาะ เอา เก๊กฮวยครับ ผมบ่ค่อยกินเหล้ากินหยังดอกครับ ผมสิธาตุอ่อนจักหน่อยผมนะ เหล้าบ่ค่อยได้ โอ้ <laughs> เก๊กฮวยครับ เก๊กฮวยเหลียง เชิญ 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 เชิญครับ คุณเมีย ตากล้อง หอมเนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับ หนวดครับ ปลาหมึกนำเข้า ปลาหมึกอาร์เจนตินาว่าซั่นเพิ่นว่า มา ย่างไปตลาด ตอนเข้าไปบ่พ้อหมึกกระสือ พอย่างออกมาหมึกกระสือกำลังสิลงเครื่อง เฮ้ย หมึกนี่มาก่อน ก็เลยหมึกอาร์เจนตินามาก่อน เปล่าเท่านั้นผมไม่เกิด แบบนี้มันกินน้ำเก๊กฮวยฮ้อนท้องมันเพิ่งว่า เนี่ย วันนี้ลุกวาบวาบเลยพี่น้อง น้ำเก๊กฮวย เอาไหม โอ้เป้ง ก็อาจจะยังผู้คนครับ ตึก อ่ะ เนาะ มา มา พี่น้องมา มันลูกกลับแล้ว กินข้าวลูกก็ได้ครับ ครับ น้ำเก๊กฮวยครับ ผมก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบ บ่ได้หลายมันสิคิด เป็นข้าวหมกทอดนะ กินได้เนี่ย แอดมินมากินต่อแล้วครับ ผมก็เลยเอาไปมานั่งกินต่อ มีหยังก็แบ่งกันกินครับ อยู่นำกันครับ ฮักกันครับ เออ หมดแซ่บๆ เลย เนี่ย กระถินนะครับ กระถินกับเขากัน หมกเหลือให้แอดมินนะครับ บัดนี้ครับ เหลือให้แอดมินเพิ่นกิน กินทำนี่แหละ ผมกินเส้นหมด ก็เบิดแล้วแหละ กินกับอาหารนี้กินปลาแล้วเจ้า สวัสดีครับพี่น้อง ไปหลับไปนอนได้บัดนี้พอแล้ว พุ่นน่ะ <laughs> ตากล้องตีแล้วตีอีกพี่น้อง ล้างปากก่อน เดี๋ยวเจ็บหัว ว้าย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม สิกินคือเก่า กินทุกมื้อ ผมก็สินำรังสรรค์อาหารเมนูต่างๆ ที่ผมอยู่ในหัวผมมาเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ แต่ผมสิบ่มีขั้นตอนการเฮ็ด เพราะว่าครัวมันน้อยครับผม คันผมได้กลับไปอยู่บ้าน หรือว่าชั่วโมงผมถึงที่จั่งใด พ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ซอยดันซอยเชียร์นะพี่น้อง ให้ชั่วโมงมันได้มันถึง ผมก็สิกลับไปเลี้ยงควายอยู่บ้าน เฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งทุกคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คลิปของผมทุกๆ คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ